ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC สุผู้สุคนขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงซึ่งเบิงพานไล่ในกลุ่มปิดอยู่ตอนนี้ค่ะไลฟ์สดในกลุ่มปิด ถึงพี่น้องแฟนเพลง FC สิบไดหลวงหลายอยู่ในกลุ่มปิดค่ะแต่ก็เป็นความดีใจภูมิใจของครอบครัวเสียงอีสานขอบคุณพ่อกุ้งนะคะขอบคุณพี่นัทค่ะขอบคุณ FC ขอบคุณบ้านยิ้มหวานของน้องไดมอนด์ขอบคุณบ้านนาบูดของแม่นกน้อย <laughs> บ้านเพื่อนยิ้มหวานพ่อโจ บ้านเฮาบ้านนาบูด บ้านฮักไดมอนด์มีบ้านฮัก
ครับผม
ย่านกน้อยมีบ้านสั่ง ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอันนี้จอมยุทธยังก็ล่ะกระบี่
กระบี่ไร้ใจ
กระบี่ <laughs> ไล่ใจกำลังแต่งก่อนล่ำไห้เมื่อคืนเพิ่นว่าย่าอันนี้กระบี่ไร้ใจนะไม่ใช่กระบี่ไร้เงาค่ะ มาแล้วค่ะมาทุกรูปแบบในครอบครัวเสียงอีสานจากรุ่นสู่รุ่นค่ะพี่น้องจากรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
อันนี้เฮาสิแนะนำและก็เสนอกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องเฮาพระเอกไม่ได้เนี่ย จอมยุทธน้อย
ค่ะพระเอกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้สิฝากลูกฝากหลานผู้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาสืบสานสืบทอดค่ะผู้เก่าไปผู้ใหม่มาเปลี่ยนหน้ากันมารายงานกันกับพี่กับน้องนะคะช่วงนี้ฝากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาทพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
จ้า
ไดมอนด์ฤทธิไกรสวัสดีครับ
อันนี้รุ่นใหญ่ค่าวงค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ส่วนฟังทั้งผลน้ำค่ะพี่น้องน้องพิซซ่าท่ายาดพ่อลูกแพ้อุไรพรค่ะ
น้องพิซซ่าอุไรพรสวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตยางน้ำห้อยพอเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องน้ำแน่กันแล้วกันค่ะและส่วนฟังทั้งพี่ค่ะน้องๆหน้าใหม่เช่นเดียวกันค่ะมาสืบสานสืบทอดต่อเนาะน้องจอเล็กเสียงอีสานค่ะ
จอเล็กแสงอีสานสวัสดีครับ
อันนี้ความสามารถกันหลายค่ะพี่น้องนะคะน้องแพรวาเสียงอีสานค่ะ
กีฬาแพร่ภาษีสารสวัสดีค่ะ
อันนี้ตัวแจ๋วเลยค่ะนี่แจ่มแห้งจนสอดแจ้งในรูปแบบลุคของเพิ่นนะคะ
แจมเด้
แจมแห้ง
แจมแบบลวง
<laughs>
<laughs>
สาวคำลวง นะคะส่วนทั้งพี่เป็นนางเอกค่ะพี่น้องจากเข้มเคียมแน่จากน้อยนะคะน้องเอมิรันตีค่ะ
เอมิลันตีเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
ค่ะเอาหลายลูกนะคะพี่น้องค่ะสิมาฝากลูกฝากหลานกับพี่กับน้องให้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนพร้อมกับช่วงนี้ของเฮาสินำผ้าเข้าสู่ช่วง
ช่วงการกุศลนะครับผมลองเพลงการกุศลนะครับโดยสีไฮ
แมนค่ะร้องเพลงการกุศล
น้องๆแดนเซอร์นะครับผมหนุ่มหล่อสาวหนุ่มหล่อนะครับผมลงไปแพร่จตุปัจจัยพี่น้องนาหันนาเวที
จอเล็ก
ครับ
คือเว่าขึ้นมากระท่าโยกแท้
เอา
ใส่พลังอีกกว่านี้แน่น่ายับมานี่อ่ะ
สิว่าได้เป็นเบิร์ดสุยางสติ
เป็นสุยางเป็นสุยางเป็นหอดพอพญาเอาไหม
อันนี้ เป็นเบิร์ดสุยัง
ขอแพ้จตุปัจจัยพี่น้องครับผมนาหันนาเวที เฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เทิงเวทีกะสิร้องเพลงให้ฟัง พี่น้องอยู่ทางล่างกะเฮ็ดบุญไปนำตามจิตตามกำลังศรัทธาพี่น้องเนาะหาเงินเข้าวัดนำกันในรอบนี้กันละกันครับ
ค่ะ ค่ะหากลูกหากหลานเฮาทีมงานสิงสารความแข้งคำค่ะ พี่ๆน้องๆก็ต้องขออภัยนำเนเด้อจ้านะ เอาช่วงแรกร้องผลงานเพลงแรกจากน้องไดมอนด์ได้ที่ไกลก่อนค่ะ
ม่วนๆนำกันในรอบนี้
อ้ายมันก็รอเนาะ
ก็ยังหมุนได้เนาะเข็มขัดเนาะโอ้ย
นี่ว่าแมนจอมแห แต่นี่คือจอมยุทธเด้ เอามวนกันต่อกันเลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับผม